The Tongue Monster ปีศาจลิ้นยาวจอมกระหายเลือด ปีศาจลิ้นอาจเป็นหนึ่งในปีศาจที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในซีรีส์ Sweet Home สำหรับใครหลาย ๆ คนเลยก็ว่าได้ มันคือมนุษย์ที่ผ่านการกลายพันธุ์จนกลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่น่าขยะแขยงและอันตราย รูปลักษณ์ภายนอกของมันดูสูงเพรียวผิดปกติ ผิวหนังซีดเซียวและเต็มไปด้วยเส้นเลือดขอด หัวของมันมีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ โดยเฉพาะบริเวณหน้าผากที่โป่งพองออกมาอย่างเห็นได้ชัด และที่น่าสยดสยองที่สุดก็คือ ปากของมัน ซึ่งสามารถเปิดออกได้กว้างจนถึงหน้าอก เผยให้เห็นลิ้นอันยาวเหยียดและแหลมคมที่สามารถยืดออกไปได้ไกลอย่างน่าขนลุก ซึ่งนับว่าเป็นอาวุธที่ทรงพลังที่สุดในการล่าเหยื่อของมันเลยทีเดียว ลิ้นของมันมีความแข็งแรงมาก สามารถทำลายของแข็งต่างๆ เช่น กำแพงคอนกรีตได้อย่างไม่น่าเชื่อ แน่นอนว่าสามารถแทงทะลุร่างของเหยื่อได้อย่างง่ายดาย และดูดเลือดออกมาจนเหยื่อเสียชีวิต ปีศาจลิ้นเป็นสัตว์เดรัจฉานที่กระหายเลือด มันจะล่าเหยื่อโดยไม่เลือกหน้า และมักจะซ่อนตัวอยู่ในที่มืดมิด เพื่อรอโอกาสโจมตีเหยื่ออย่างไม่คาดคิด เมื่อมันพบเหยื่อ มันจะใช้ลิ้นอันยาวของมันโจมตีอย่างรวดเร็วและแม่นยำ ถึงแม้ว่าในเรื่องอาจจะไม่ได้กล่าวถึงแรงบันดาลใจที่ทำให้มนุษย์คนนี้กลายเป็นปีศาจลิ้น แต่จากลักษณะการกระทำของมันทำให้เราสันนิษฐานได้ว่ามันอาจมีความต้องการที่จะครอบครองทุกสิ่งทุกอย่าง หรืออาจเป็นเพราะความหิวกระหายที่ไม่มีวันสิ้นสุดก็เป็นได้